สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะครับผมของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR นะครับผมรุ่น 320 ERR นั่นเองนะครับนี่เป็นไซส์ 20 ตันนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เน้นความกระทัดรัดนะฮะเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวของตัวรถเป็นหลักนะครับเพราะว่ารหัส RR ของยี่ห้อ CATERPILLAR เนี่ยเขาจะบอกถึง body ของเขาที่ทำมาเป็นสเปคท้ายนะฮะสั้นเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพิ่มความคล่องแคล่วคล่องตัวให้กับหน้างานนะครับเพราะว่าเวลาที่ท้ายของตัวรถมันสั้นเพิ่มมากขึ้นเนี่ยสังเกตว่าท้ายมันจะไม่เลย track นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาสวิงทำงานในที่แคบนะฮะอย่างเช่นในไซต์งานก่อสร้างในโรงงานรีไซเคิลที่มีกองวัสดุเยอะๆนะฮะหรือว่าในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านที่มีเสา มีกำแพงในหมู่บ้านเยอะๆเนี่ยนะฮะก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ตอบโจทย์มากกว่านั่นเองนะครับเวลาสวิงเนี่ยตัวท้ายของเราเนี่ยนะฮะจะไม่ไปขูดเสาไม่ขูดกำแพงนั่นเองนะครับก็จะเป็นการ save ตัวรถกับ save หน้างานของลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่จะเป็นข้อดีของตัว RR ของ CATERPILLAR นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับรหัสตัว E เป็นรุ่นใหม่นะถ้าเกิดจะให้เทียบกับส่วนเมโทรบ้านเราเนี่ยลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว 320 GC บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัว GC เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็นำมาขายในไทยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตและนำเข้าเดิมๆจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับนี่สวยๆนะฮะด้านหลังจะมีโลโก้ CAT ตีตาแบบนี้เลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ก็จะมีกล้องหลังนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะฮะชิปนี่นะครับแผงหม้อน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะฮะสวยๆหล่อๆกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลา service เนี่ยก็เปิดฝั่งนี้ service ฝั่งเดียวได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมีสวิตช์เปิดเป็นแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายเครื่องจักร CAT นะเพื่อหยุดหน้างานหลายวันเนี่ยก็สามารถตัดแบตเตอรี่ได้กันแบตรั่วไหลได้นั่นเองนะครับนี่เป็นข้อดีของ CAT นะฮะเครื่องจักร CAT เนี่ยจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่320 ERR นะครับสวยมากนะฮะคันนี้นะครับนี่ด้านข้างก็ตีตาชื่อรุ่นกับโลโก้แบบนี้เลยนะฮะเปิดดูปั๊มกันนะครับชึบนี่ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะนี่ ยิบๆนะครับนี่นะเหมาะสมกับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับแขนเขินนะฮะสวยๆหล่อๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะได้เป็นสเปคไปแท็กใหญ่ด้วยนะลูกค้าครับนี่นะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่านั้นจะเป็นแท็ก70นะครับตัวนี้นะเป็นแท็กใหญ่นะครับ เวลาลุยหน้างานถ้าเกิดแบบหน้างานที่มีความนิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนี่บุ้งกีสวยตะขอยกน้ำหนักมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊มกับตัวเดินของเขากันนะครับจึ๊บนี่นะฮะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้เบาะจะตีโลโก้โคมัสุแบบนี้เลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่โคมัสุขอไปตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะฮะบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะ ลองนั่งดูนะครับหน้าจอแน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายแล้วก็มีกล้องหลังชัดแจ๋วอยู่ตรงหน้าจอแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พวกแอร์เอยการทำความเย็นของเขาเอยเนี่ยก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลอง test ตัวปั๊มรอบต่ำให้ดูนะครับเดี๋ยวกดตัวให้ดูนะ นี่นะฮะ กดเลยนะฮะชึบนี่ลอยได้นิ่มๆสบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มนี่ไม่ต้องห่วงเลยแรงดีพร้อมลุยนะครับแล้วก็ control ต่างๆของเขานะครับก็ใช้งานได้ครบดีปกติเช่นเดียวกันนะครับอ่ะลองนี้ให้ดูนะฮะฝั่งซ้ายสวิงซ้ายขวากวักบูมเขาออกนะครับได้ปกตินะฮะโอเคตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะฮะ ไปนิ่มๆนะครับถอยหลัง นิ่มๆนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับ ก็ไปได้นิ่มๆนะครับสู้แรงได้ดีปกตินะครับอันนี้เป็นแท็กใหญ่ด้วยนะก็ไปได้ปกติเลยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมลุยนะสำหรับเจ้าตัว 320e คันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองเปิดดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะครับไปจะตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็จะเครื่องยนต์นะครับของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C 6.6 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับแห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะนี่ผมปิดฝาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านบนของเขานะครับก็สวยๆนะฮะฝาโฝงกระโปรงนะฮะไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยผุนะครับตัวนี้นะนี่สวยหมดนะฮะ boom arm นะครับสวยนะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ control กับมอเตอร์สวิงของเขาด้วยนะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ ครับผมก็แห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแห้งๆทั้งคันนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว Caterpillar 320 ERR คันนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะหรือว่ากำลังตามหานะครับรถขุดนะฮะ20 ตันที่เน้นความคล่องแคล่วความคล่องตัวเป็นหลักเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะเพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยค่อนข้างกระทัดรัดนะฮะ body เขากระทัดรัดนะฮะเพราะฉะนั้นจะทำงานในไซต์งานก่อสร้างในโรงงานรีไซเคิลหรือว่าในที่แคบๆเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดจะได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปภายนอกรูปเครื่องรูปปั๊มรูปภายในนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับวันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะปั๊มเครื่องตัวเดินทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยแค่ช่วงล้านกลางๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดจะได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว Caterpillar 320 ERR คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ